สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เนาะจ้ะมาจ้ะพี่น้องกินข้าวจ้ะ ผักถ่วมข้นล่ะ <laughs> ซุปเห็ดจ้ะพี่น้อง ซุปเห็ดอัน เข็มทองเนาะจ้ะโอ้ยแสงไหม แสงข่อยไหม เป็นจืดใจลอยยังสันแสงไงซุปเห็ดเข็มทองจ้ะ ผักกะมีนี่จ้ะ กาดแก้วมีบักเขือเปราะ มีนี่จ้ะ หมากลิ้นฟ้าพี่น้องได้บักลิ้นฟ้ามาลิ้นฟ้าอ่อนมาหน่วยหนึ่งเลยมาเผา กินก็ซุปเห็ดเนาะจ้ะแซ่บๆน้ำกันจ้าข้าวเที่ยงจ้ะพี่น้อง เลิกงานมากอะ บ่าย 2แล้วเนาะจ้ะ แสงแม่ข่อยสิเฮ็ดจังใดแสงข่อยมันจังคือจ้าคักแท้ โอ้ แสงแม่แสงแม่ จ้าแห้งพี่น้อง ความบึบลงนี่ว่าได้กินซ้ำแน่น มาจ้ะแซ่บๆน้ำกัน ซุปเห็ดเข็มทองจ้ะ แซ่บ กินผู้เดียวหนึ่งเต็มติ๊บคือเก่าพี่น้อง เอาใหม่ บ่เอา จ้าคือเก่า ลบแสงกันนะ เฮ็ดจั่งใดแสงจั่งสิบ่จ้าพี่น้องเอ้ยบอกข้อยแหน่ คือเก่า ขมดี ขมแซ่บพี่น้อง รถไฟทางหลังก็ยังจ้าคือเก่าพี่น้อง เผาบ่โดนเนาะจ้ะ เปลือกยังออกบ่ทันหมดปานใดพอ เผาคราวเดียวพี่น้อง ซุปเห็ด <coughs> ใส่พริกป่นจ้ะ เดี๋ยววงในกล่องเป็นสี ออกขาวๆเนาะจ้ะ ระวังของนอก สีแดงแน่อยู่ ก็เผ็ดนี่สุดยอด เผ็ดแฮง เผ็ดแฮงอีหลีพี่น้อง พริกป่นขั่วเองจ้ะพี่น้อง 3 แพ็ค ซุปมันเลย มันทำยังไงยังแซ่บ เต็มปากเต็มคำ มันจะได้ลบกล้องกินหุ่นตอนนี้แสงยังสิมา ยังสิบ่จ้า <laughs> โพดโพ มักกินซุปเห็ดเข็มทองเพราะว่า แซ่บ กินง่าย ยำง่าย แล้วก็แซ่บ ซื้อมา3ห่อเห็ดมาเลย กล้องบ่เสถียรพี่น้อง บางเทื่อซื้อมา เขาเบิ่งอยู่ร้านค้าเบิ่งข้างนอกเป็นอ่อนๆคือสิอ่อนดี บัดเอามาห่อเนี่ยเอามาเผาแก่ ก็ว่าเดี๋ยวนี้อ่อนอยู่ โอ้ กินฟ้ามาเข้ากันกับ ซุปหน่อไม้นะจ๊ะ เพราะว่าซุปเห็ดเข็มทองมันก็คล้ายๆซุปหน่อไม้อะพี่น้อง แซ่บคือกันกับซุปหน่อไม้ เผลอๆแซ่บกว่าซุปหน่อไม้อีก ไปร้านค้ายามใดต้องได้เห็ดเข็มทองมา มักกินเนาะจ้ะ มักเอามาซุป จ้า สำหรับคลิปนี้ยายโดนัทฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคำติชมจ้ะ ยินดีต้อนรับทุกคำติชม พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า แสงข่อยบ่ออมนี่จ้ะพี่น้อง แสงข่อยบ่โอเค มันต้องเอาลง หน้ากล้องต้องซักลงแบบนี้ โอเคจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ เฮงๆรวยๆเด้อจ้ะพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคน ไปแล้วจ้า